สวัสดีค่ะ มาพบกับ bing Channel นะ
อยากกลับบ้าน
วันนี้จะมาเล่นเฟรดดี้4 กันฮะ
ไป พี่พาไป
คนที่ดูนะก็คือคุณคิตตี้ คุณนิว คุณเมย์นะ
แป๊บนึงนะคะอย่าไปส่งน้องก่อน
แล้วคุณใบบัว
เดี๋ยวให้พี่คิตตี้ เดี๋ยวให้คุณคิตตี้เขาไปส่งน้องเราก่อนนะ <laughs> มาเริ่มเลย
อ้าว ไอตัวนี้
อันเนี้ย
บอกเบาๆ
อันตัวเนี้ยมาเคยมา3ตัวเลย
แล้วแม่ให้หนูเปิดกันอะ
ไปดูก่อน
เรื่องคนที่หนึ่งหรือ
คุณหนึ่งเลยนะ
อือหือโอเคเป่าแล้วคนใหญ่เลย
ดูฝั่งโน้นซิไม่มีกลับไปดูตรงตู้ดิ เอ้ยอย่าลืมดูตรงเตียงนอนด้วย กลับไปดูตรงเตียงนอนด่วน
ยังงอมันไม่ค่อยมีหรอก
โอเค ไม่
เดี๋ยวมันตอนนั้นจัดออกมาเลย3ตัว
เตียงนอนปกติ คนที่จะโดนหลอกจะโดนหลอกตรงเตียงนอนแล้วก็ฟ็อกซี่แล้วก็ไอ้เค้กมันร้องเพลงได้ Happy birthday to you อะ
หนูเคยดู
ถามนิวดิตอนที่ดูอะ
หนูเคยโดนเฟรดดี้กับพิก้าหลอกด้วย เนี่ยหนูหันไปทางนั้นโดนชิก้าหลอก
เว้ยเบ๊ะ
หัน เดี๋ยว พอหันไปทางเนี้ยโดนเฟรดดี้หลอก
ไปเลย
ชัดๆเลย
ตีหนึ่งแล้วมันออกมาละ ตึกตึกตึก
แช็ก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 
ใครมาแม่งมาเป็น
ตีหนึ่งแล้วน่ะ
มันสูงสุด
โอ้ยอีนิว
เปิดไฟดูเลย
ผม
นี่อันนี้
เฮ้ยเมื่อกี้ ตัวอะไรออกวะเมื่อกี้
ก็ไม่เห็นนี่
เนี่ยเมื่อกี้ไปฝั่งไหนฝั่งนี้ปะ
เฮ้ยนิวหลบหน่อย
ฝั่งนี้
เฮ้ยบิงเอาวางตรงนี้ดิพี่จะได้เห็นด้วย
อือหือ
หลบหน่อย พี่เคยเป่าถึงอย่างเงี้ย ถึงแค่นี้แต่เจนหน้าไม่เคย
ท่านผู้ชม ที่ดี
Jeez
ท่านผู้ชมตีหนึ่งยังไม่เห็นตัวอะไรมาสักตัว
แต่เที่ยงคืนเฟดดี้สี่ใช่ไหมพี่กดอยู่ในห้องนอนอะ
ใช้วิจารณญาณในการรับ
ข้างหลัง
มั่ว
ชม
แล่มา
เที่ยงคืนน่ะไม่มี
ไม่มี
ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
เอ้าทำไมพี่12 นาฬิกามามันมาแล้วอ่ะ
อันนั้นน่ะเที่ยงคืน 12อันนั้นไม่ใช่ของจริงแน่
ของปลอม
แต่เนี้ยตีสองแหละ
แห่พองดิปาก
ใครมาเค้กโผล่มาล่ะ
น่าจะใช่
มันใช้ยาสีฟันแดกคดีอะไรอยู่เนี่ย
เฮ้ยเมื่อกี้ตัวอะไรออก
แต่มันเหมือนของบิงเลยอะมันเหมือนของบิงเลยนะ
กินด้วย <laughs> กินด้วย
เอ้า
อยู่งี้
เนี่ย
มองไม่เห็น
มองมาเห็น
รีบตดทำไม
มัว เปิด
เห็นไหม เดี๋ยวโดนผม
แฮปปี้เบิร์ด
เดี๋ยวโดนผมนั้นนิว
มันจะมีกล้องวงจรปิด อันนี้ไฟไม่มีวันหมดใช่ไหม
ไม่หมดแน่นอน
เรียนต้องเติมถ่านไอ้บลูบัวมันน่าจะขโมยถ่านไปแล้วมั้ง
ไอ้รูดบอยมันซ่อนอยู่ในตู้หลังจากไอ้คนที่มันโยน ฟ็อกซี่ออกไป
โอ๊ย
ไม่มีเว้ย
ดี3แล้ว
ไวจริงฮะ เบอร์รี่ออกแล้ว อีกบานล่ะ
โอ๊ย
ตู้อีกบานยังไม่ได้ดูเลย
อีกบานหนึ่งเหมือนไม่มี
แต่พี่นะพอโผล่มาพี่ดู มันเป็นหน้าตาแปลกๆ
รู้สึกมันจะมีจิตวิญญาณบางอย่างออกมาอีก
เฮ้ย
What the heck
หน้าจอวิ่งอะไร
เมื่อกี้มีตัวอะไรสักอย่าง ไป
ตาขาวๆอ่ะ เฮ้ยอีบ้า
กินมังฝรั่งอยู่
มีแต่คนกินทั้งนั้นเลย เมื่อกี้เราก็กินขนมปัง
แต่พี่ไม่ได้กินเลย
เตียงนอน
อ๋อ เมื่อกี้พี่กินยามา
บด
ไม่มี
เดี๋ยวเมื่อกี้มี
มีเมื่อกี้ มันไปตัวนึงอ่ะ
เอาเหรอ ไม่เห็นนะ
บิงเปิดไฟพอดีมันไปเลยตัวหนึ่งดีไม่ได้มา3ตัว
ไม่มี
มาดูฝั่งโน้นก่อน
เนี่ย
ยังสู้สู้
ไม่มี
ไปดูอีกฝั่งเฮ้ยเตียงนอนก่อนเตียงนอนก่อน
บด ไม่มี
ไม่มีไป
แค่พวกมึงเลยปาก
โอเค ตรงตู้ยังไม่ได้ไปแวบดูเลย
เตียงนอน เตียงนอน
หนูชอบเวลาปิดมาก
ไม่มี
ไม่มี โอ้ไม่มีตัวอะไรเลย
เอ้ย อันนี้ตีอะไรแล้วอะ
ตีสี่
ตีสี่
เอาละ เออ ใช่ตีสี่
ภาษาอังกฤษตีเขาเรียกว่า A
ใกล้แล้วบิง ใกล้จะใกล้จะ
M A หรือ A M วะจำไม่ได้
อันนี้ตอนที่อะไรอะ
ตีห้าแล้ว
รีบไปดูตรงตู้ยังไม่มา
ตีห้าแล้ว ไม่มีไม่มี
หลับตาทำไม
หนูกลัวหนูกลัวหนูกลัว
ยำกาจะไปนี่ไป
น้องว่าพี่เมย์ไม่กลัว
เชี่ย
เมื่อกี้ตัวอะไรเดินผ่านวะ
กูเสียวเลย
ตู้นั้นเลย
เดี๋ยวพี่ดูด้วย
บิงปิดตาไปก็ได้เดี๋ยวเมย์เปิดไฟดูเอง
ไปไง
โอเคไม่มี
ด้านหลัง
โอเคไปพอดี
เดี๋ยวพี่เมย์
ผ่านยังผ่านยัง
แห่พ่อมึงดีปากเอาฟันมึงหลุดอีก
กลับไปดูโอเคไม่มีไปดูอีกประตูนึง
Happy birthday
โอเคไม่มี
ฉันคือมีแพนด้ามีแพนด้ามีแพนด้า
โอเคไม่มี
ไม่มี
จะ6 โมงแล้ว
เคยผ่านเลยด้วยซ้ำ
เออเนาะ
6 โมงแล้วอ่ะ
แล้วคืนสองไม่ผ่าน
เย้ เป็นไรที่แบบเสียวมาก
เสียวเลย มันแก้ไอ้ตัวไอ้นั่นอ่ะไอ้หมีมาพอดีเลยเปิดไฟปุ๊บหายเลย
แต่เดี๋ยวเสียว
เปิดตุ๊กตุ๊กเปิดไฟ
นี่ไม่อยากเล่นภาคแบบไอ้นั่นอ่ะ ภาคแบบมีประตูสองด้านติดกัน
จะเอ๋
ไงอะฮะมึง
ไอตัวนี้คืออะไรอ่ะ
สปริงแท็บ
อืม
มันยังก็หลุดอีก
มันให้เราทำอะไร
ไม่รู้มัน
ไปให้จอน
มันเปิดประตูแล้ว ข้างดิ
ลองปิดตรงนั้นดิเดี๋ยวเปิดด้านข้าง เปิดด้านข้างเอาไม่ได้
เปิดไม่ได้
ไม่เปิดให้อย่างนี้ไว้
เปิดไว้ถึงศูนย์อะพี่เมย์
มันคงมี
สปริงแท็บเนี่ยหน้าอย่างนี้รู้เลยสปริงแท็บ
เขาว่า
มันคงมีแพนด้ามีแพนด้ามีแพนด้า
จีเอ็ดแล้ว
วันนี้ได้กิน
บอกแล้วเกิดเปิดไฟไว้อะไอไฟดี้ยังไม่กลายเป็นตัวใหญ่ๆนั่น
กับ
อ๋อตรงนี้ฟ็อกซี่หลอกได้ นะเปิดไฟไว้
หนูไม่ได้ช่วยอะไรเลย
กดค้างไว้ดิ
อยากกด
เหมียว
รอจนกว่ามันจะเช้าอ่ะ
เหมียว
มั้ง
เหมียว
14 13 12 11 10
เหมียว เหมียว
9 8 7 6 5 4 3 2 1ไม่มีอะไร
บี เซเว่น
เย้
ถ้าเกิดเราไม่กดไฟไว้ไอสปริงแท็บมาแน่
จูบิด ฉันคือมีแผนพ่อมีแผนพ่อมีแผนพ่อ
พี่แวนถาม
สอง
มีเป็น
เนี่ย
ปะ
ไอเนี่ยมันมาสามตัวแน่
พื้นที่สองหันหลังสีบิง
นอน
หันหลังสีบิงจีจี
มาแน่นอน
ไม่มา
ทำไมกูเปิด
<laughs> มาเคยมาสามตัวด้วย
ก็
เออ
กูเปิดให้ไง
วันนั้นน่ะน้องมาสามตัวโห
มาสามตัวแล้วนิวมันกดค้างไว้มันค่อยๆไปมันค่อยๆไป
พี่ ดูในไอ้นั่นอ่ะพี่ดูใน YouTube บีก็คู่หู
โคตรน่ากลัว
เออ เอ้ยบิงไป ทำไมไม่ไปข้างหลังคุณคะ
ร้องทำไมเนี่ยตกใจ
เมื่อกี้มันแบบ
มันเจอ
โอ้แทนที่จะให้กูเปิดให้
โอ้โหจะตะโกนทำไม แสบแก้วหู
แสบมาก
ว่างี้ได้มันกราฟเหอะ มาอย่างเงี้ย
หลังหลังหลัง
แหบพอง
นิ้วเรื่อยเมย์โน่กระโดดมาในคอมเลย
หลังหลัง
เออปะ
เดี๋ยวเมย์เล่นให้
เล่นอะไรไปดิ
ปิ๊ง
เนี่ยเดี๋ยวเล่นให้
อียา
แหบพ่อมึงดิปลา
เมื่อกี้ไปพอดีเลย
อ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวนิวอย่ากดมั่ว
ผมไม่มีส่วนร่วมเลยดิ
ยังไม่เห็นอะไรเลย
นิวเยอะไอเมย์ไปโหลดมาในคอมอ่ะ เดี๋ยวเมย์เล่นให้เลย
โอ้ยไม่หนูจะโหลดมันเกมไหมครับ
โหลดทำไมในคอมโหลดเวดดี้ง่ายกว่า
ไปดีอะไร
เลยนี่แต่หา
อ้าวไม่นี่สิเดี๋ยวพี่ขาบิงไปด้วยเลย
โหลดเวดดี้แบบอนิเมะดิแม่งโคตรไม่น่ากลัวเลย เวลามันหลอกค่ะ มันใจนั่น
โชว์นม
มันจะเอานมมันชนหน้าเราจนเราขาดหายใจตาย เอื้อเอื้อเอื้อ
เด้เจ๊เจ๊เจ๊
เวลาจะใส่หน้ากากมันจะใส่เกงในทอง
บิงเมื่อกี้พี่เห็นอะไรแวบปึ๊กนี้เลย
วิ่ง แบบอนิเมะมันจะเวลา ไอ้นั่นมันมามันใส่หน้ากากแค่ว่ามันแต่มันจะใส่เกงในทอง
เออนั่นแหละ
ไปทีแม่งไม่หลอกเลย
กลาง
กลางไม่มีหรอก มีแต่ไอ้ตรงเนี้ย
ได้
แห่พ่อมึง
เมื่อกี้บิงเห็นไหม
ไม่เห็น
ไม่เห็น
ขอเล่นหน่อยนะ
ที่สองแล้ว
เฮ้ย
ที่สอง
เขาว่าไม่เห็นละ
เหี้ย
สองตัว
ไม่มันก่อกวนชาวไว้คอกวนมึงแว้นไปแว้นมาตลอด
สองตัว
เมื่อกี้สามตัว
อ้าวเหรอ เมื่อกี้พี่เห็น
ไม่ตอนแรกสองตัว
แม่ เดี๋ยวปล่อยกัน
ตอนแรกสองตัว อีกตาหนึ่งสามตัว อีกตัว
อ้าวไปไหม แม่มึงมาบ่อยยังฮะ
มาบ่อยมาบ่อย
นี่เก่ง
เดี๋ยวไม่ใช่โดน
มึงจะหยุดมาวะเดี๋ยวฆ่ามึงแม่งทีละตัวเลย
อ่ะ อะจึ๊บ
บอกแล้วมันมาตลอด
ปิดเปิดใหม่ ปิดเปิด
ตัวอะไรหลอก
นี่แหละพี่อย่างนี้แหละเห็นอย่างนี้แหละ
ตัวอะไรหลอกเมื่อกี้
พี่โดน
หมาป่า เรียกสั้นๆว่า
กดออกแฮะ
ป่า
ท่านผู้ชมถึงกับต้องเข้า Google คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ